สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายนะครับของหุ้นนิเคอินะเสาร์อาทิตย์หุ้นนิเคอิก็หยุดนะครับเป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาชมเลย 28 มีนาคม 2568 หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับเด่น0กับ1นะออกบ่ายโมงครึ่งนะครับ0กับ1นะ คู่กับ5 6 7 8 9นะครับ5 6 7 8 9 0 1นะครับ1551 1661 1771 1881 1991ครับ0550 0660 0770 0880 0990นะครับ จดไปนะครับตามนั้นแหละประมาณนี้นะครับ ครับ รูดกับวิ่งเน้นที่1นะครับรอง0นะใครชอบ0ก็จัดไปรูดไปวิ่งไปนะครับตามนี้นะครับแคปหน้าจอไปนะครับจดเอาทุกตัวนะไม่ใช่ว่าจดเอาตัวเดียวนะครับประมาณนี้นะครับ จดไปนะครับ ไม่ต้องมาทำตามอาจารย์นะ <laughs> บางคนก็ไม่มีผมแต่มาทำตามไม่ได้นะ ผมหลุดผมร่วงหมดแล้ว บางคนก็ผม อยากให้ผมขาวอ่ะ อยากให้ผมขาวทั้งหัวเลย จะไว้ทรงผมใหม่ มันให้มันบ่งบอกถึงว่า อายุน้อยๆก็ยังผมขาวอยู่ จดไปนะครับตามนี้นะแต่นะพบกันใหม่วันจันทร์นะครับสำหรับหุ้นนิเคอินะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ